ท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านจังหวัดนครราชสีมานะคะ แวะซื้อเห็ดป่ามารับประทานแล้วก็เป็นของฝากค่ะ สร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีกับราษฎรที่ออกหาของป่าค่ะ ที่บริเวณริมทางถนนสาย สามศูนย์สี่ นครราชสีมากบินบุรี ช่วงตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา มีชาวบ้านนำเห็ดป่ามาขายบริเวณริมถนนเป็นจำนวนมากค่ะ หรือบางคนก็รับซื้อเห็ดต่อมาจากเพื่อนบ้านเพื่อมาวางขาย สร้างรายได้จุนเจือครอบครัว โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แม่ค้าบางรายมีรายได้จากการขายเห็ดหลายพันบาท ถือเป็นรายได้ที่ดีมากในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะและจากการสอบถามนางสาววิชานีนามโคตรบอกว่าหลังจากหลังจากการหยุดเรียนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะมาช่วยผู้ปกครองขายเห็ดโดยการรับซื้อจากเพื่อนบ้านมากิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท มาแบ่งขายเป็นถุงถุงละหนึ่งร้อยบาท ถ้าขายหมดก็จะทำให้ได้กำไรเกือบเท่าตัวทำทำให้ในช่วงนี้มีรายได้จากการขายเห็ดมาจุนเจือครอบครัวในวันละหลายพันบาท โดยจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านเส้นทางสาย สามศูนย์สี่ นครราชสีมากบินบุรี ช่วงตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา แวะเวียนกันมาเลือกซื้อเห็ดป่าไปรับประทานแล้วก็ฝากคนในครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะและในช่วง